ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง เตรียมตัวตายให้ไปสู่สุคติ โดยการหมั่นเจริญมรณสติจะช่วยให้วาระสุดท้ายของชีวิตจากไปได้อย่างสงบ เวลาที่น่าโศกสลดเวลาหนึ่งของญาติผู้เจ็บป่วย ก็คือระยะทำใจ อันหมายความว่าผู้ป่วยคนนั้นไม่รอดแล้ว ต้องนอนรอความตาย และตายไปอย่างช้าๆ ซึ่งภาวะการโศกสลดและความกลัวอาจเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายที่ต้องดูแล และฝ่ายตัวผู้ป่วยเอง หากใครทำใจได้ก่อน ก็นับว่ามีประโยชน์ และเป็นสุขกว่าเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามเมื่อผู้ป่วยเริ่มที่จะใกล้ชิดกับความตาย ญาติหรือผู้ดูแลก็ควรเตรียมตัวเตรียมใจ และเตรียมการให้ดี เพื่อวาระสุดท้ายของผู้ป่วย ได้แก่ หนึ่ง จัดสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญต่อจิตใจ ควรจัดให้ผู้ป่วยได้อยู่ในบรรยากาศที่ดี ซึ่งบรรยากาศที่ดีนั้น นอกจากได้อยู่ท่ามกลางคนที่รักแล้ว ควรจัดให้ใกล้ชิดธรรมะที่สุด เช่น ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ สอง จัดสภาพสังคม คือให้ผู้ป่วยได้อยู่ท่ามกลางผู้ที่มีสติ คนที่มีความรู้ทางธรรม จิตใจก็จะสงบไม่มีความตระหนกตกใจกับความตายที่กำลังมารออยู่ตรงหน้า สาม จัดสรรเวลา คือให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสเรียนรู้สัจธรรมของชีวิต ว่าความตายเป็นของธรรมดา เพื่อที่จะทำให้เขาได้ทำใจยอมรับความตายได้ เสียตั้งแต่ต้น เมื่อยอมรับได้แล้วก็จะได้ไปอย่างสงบ ไม่ทุกข์ร้อนหรือห่วงใดๆอีก สี่ จัดหาโอกาส คือให้ผู้ป่วยได้ฝึกเจริญสติ ได้ตามดู ตามรู้ลมหายใจ ตามดูเวทนาของอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ที่กำลังเจ็บอยู่นั้น จนกระทั่งเกิดความรู้ความเข้าใจ ว่าความป่วยไข้เป็นธรรมดาของสังขาร ซึ่งจะต้องเกิดแบบเลี่ยงไม่ได้ ยอมรับความเป็นจริงให้ได้ โดยหาโอกาสให้ผู้ป่วยปฏิบัติธรรม ตามรู้ลมหายใจให้มากที่สุด ถ้าเรามองความตายด้วยสายตาแห่งปัญญา หรือสายตาของปราชญ์ก็จะพบว่า ความตายนั้นกำลังสอนเราอยู่ และทำวันนี้ให้ดีที่สุด คนที่เจ็บป่วยหนักและกำลังจะตาย ก็เป็นคำสอนให้หนึ่งคนตายแต่ร้อยคนตื่น ตื่นจากความหลง ความโศกเศร้า สิ่งที่จะคงอยู่คือคุณงามความดีที่สร้างไว้ และเป็นการบอกว่าทำอะไรย่อมเป็นไปตามนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามกฎของกรรม การเจริญมรณสติ หรือการระลึกถึงความตาย จะเป็นหลักธรรมประการหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงแสดง แต่ชาวพุทธส่วนหนึ่งที่ยังติดอยู่ในความเชื่อเรื่องโชคลาง มักจะปฏิเสธที่จะคิดถึงในเรื่องนี้ แท้จริงแล้วเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของความตาย เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไม่ได้มีการเตรียมตัวไว้ก่อน จะเกิดความทุกข์มาก เมื่อเรื่องเหล่านี้มาถึง พระพุทธองค์ได้ตรัสสรรเสริญมรณสติว่า มรณสติอันบุคคลทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ อย่างลงสู่พระนิพพานเป็นที่สุด และพระพุทธองค์ได้เคยตรัสกับพระอานนท์ว่า ตถาคตนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก มรณสติกรรมฐาน หรือมรณานุสติกรรมฐาน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลสังฆปรินายก ได้นิพนธ์ไว้ในหนังสือวิธีสร้างบุญบารมี ว่ามรณสติกรรมฐานนั้น โดยปกติเป็นกรรมฐานของผู้ที่มีพุทธจริต คือคนที่ฉลาด การใคร่ครวญถึงความตาย เป็นการพิจารณาถึงความเป็นจริง ที่ว่าไม่ว่าคนและสัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีการเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญวัยเป็นหนุ่มสาว แก่เฒ่าแล้วก็ตายไปในที่สุด ไม่อาจล่วงพ้นไปได้ทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจน เด็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่ สูงต่ำ เหลื่อมล้ำกันด้วยฐานันดรศักดิ์อย่างใด ในที่สุดก็ทันกัน และเสมอกันด้วยความตาย ผู้ที่คิดถึงความตายนั้นเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต ไม่มัวเมาในชีวิต เพราะเมื่อคิดถึงแล้วย่อมเร่งกระทำความดีและบุญกุศล เกรงกลัวต่อบาปกรรมที่จะติดตามไปในภพชาติหน้า ผู้ที่ประมาทมัวเมาต่อทรัพย์สมบัติ ยศศักดิ์ ตำแหน่ง หน้าที่การงานนั้น เป็นผู้ที่หลง เหมือนกับคนที่หูหนวกและตาบอด ซึ่งโบราณกล่าวตำหนิไว้ว่า หลงลำเนาเขาป่า กู่หาพอได้ยิน หลงยศอำนาจ ย่อมหูหนวกและตาบอด และกล่าวไว้อีกว่า หลงยศลืมตาย หลงกายลืมแก่ และความจริงก็มีให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ที่บางท่านใกล้จะเข้าโลงแล้วก็ยังหลงและมัวเมาในอำนาจในวาสนาตำแหน่งหน้าที่จนลืมไปว่าอีกไม่นานตนก็จะต้องทิ้งต้องจากสิ่งเหล่านี้ไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนได้หลงมัวเมาเฝ้าแสวงหาเฝ้าหวงแหนเกาะแน่นอยู่นั้นก็ต้องสลายไปพร้อมกับความตายของตนสูญเปล่าไม่ได้ตามติดกับตนไปด้วยเลยแล้วไม่นานผู้คนที่อยู่เบื้องหลังก็ลืมเลือนตนไปเสียสิ้นดูเหมือนกับวันเวลาทั้งหลายที่ตนได้ต่อสู้เหนื่อยยากขวนขวายจนได้สิ่งดังกล่าวมานั้นต้องโมฆะสูญเปล่าไปโดยหาสาระประโยชน์อันใดไม่ได้เลย การเจริญมรณสติไม่ใช่เรื่องการเชิญชวนให้ยินดีในความตายแต่เป็นการทำความเข้าใจในกฎของธรรมชาติซึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงและเป็นไปเช่นนั้นกายของเรานี้แลมีรูปประกอบด้วยมหาภูตสี่ดินน้ำลมไฟ เกิดแต่บิดามารดามีอันทำลายและแตกกระจายเป็นธรรมดาและวิญญาณของเรานี้ก็อาศัยอยู่ในกายนี้เนื่องอยู่ในกายนี้เปรียบเหมือนแก้วไพฑูรย์อันงามมีด้ายขาวเหลืองแดงเขียวหรือนวลร้อยอยู่ในนั้น แม้มรณสติหรือการระลึกถึงความตายจะเป็นการเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติและจะช่วยให้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทแต่คนส่วนหนึ่งก็ยังกลัวความตายอยู่มากและไม่อยากแม้แต่จะคิดถึงเรื่องเหล่านี้บางคนหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปร่วมงานศพแต่ยินดีที่จะไปงานฉลองวันเกิดแท้จริงแล้วการเกิดก็คือจุดเริ่มต้นที่จะตามมาด้วยความเจ็บความแก่และความตายดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าความตายมาจากการเกิดถ้าไม่อยากตายก็ต้องอยากเกิดคือไม่มีภพไม่มีชาติ ที่ว่าไม่มีภพไม่มีชาติคือไม่มีอุปาทานไม่มีความยึดมั่นถือมั่นนั่นเองครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้กบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัว ว่าอุปาทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าอุปาทานนั้นเราปล่อยไม่ได้เราอยากสงบมันก็ไม่สงบท่านได้กล่าวถึงพุทธโอวาทของพระพุทธองค์ว่าตายนี้มาจากความเกิดถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิดสิแต่นี่อยากเกิดอีกแต่ว่าไม่อยากตาย พูดกับกิเลสตัณหานี้มันยากมันก็ลำบากมันถึงมีการปล่อยวางได้ยากมีการปล่อยวางไม่ได้ดังนี้ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ